การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับทางเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการมอบเงิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จะเป็นการสนับ ใช่แล้วยังมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับข้าวอย่างมากมายจึงมีพิธีการ จิราพร สินธุไพรค่ะ ปรบมือดังๆยาวๆ
กันรำให้เกียรติกับงานวันนี้ครับ
เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
เสวตวันวนารามครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อนี้ท่านจังเป็นงามหลายพี่น้องขอเสียงชื่นชมท่านประธานในพิธี
เสียงปรบมือดัง
แล้วก็ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่านสจ.
เจ้าอย่าเดี่ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าเดินไปสาย อย่าไปน้ำคนถูกกำจึงแข็งแรง คนมีแห้งพอกินข้าวทานหมอเฟืองใบเหลืองเอามาเถียงมัดไว้บ่แตกบ่ได้แจกไปใส่มาใส่เอ้ย ขวนเจ้าตกอยู่น้ำในตมขวนเจ้าส้มอยู่ให้ไปเสงน้ำหมูอย่าไปอยู่น้ำปลาอย่าอยู่หน้าแดดฮ้อนให้เจ้า
หัวหน้าส่วนนะคะจังหวัดเรามาฝั่งนี้เลยค่ะจังหวัดอำเภอเรามาฝั่งนี้เลยค่ะ
และขอขอบคุณแทนเทศบาลตำบลเหนือ ภาครัฐ ภาคเอกชน ในพื้นที่ตำบลการจัดกิจกรรมงานประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวในครั้งนี้ เพื่อเหนือให้การเคารพบูชา จงโปรดดลบันดาลประทานพรปกป้องคุ้มครองท่านประธานเป็นประธานในพิธีวันนี้ บุญคูณลานสู่ขวัญข้าวเป็นประเพ
พุทธศักราช 2568 นะคะการกราบขอบพระคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทุกท่านนะคะ
หนึ่ง สาธุ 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 เป็นอันว่าการเปิดงาน
พื้นที่พวกเราตลอดเลยนะครับ โอ้โหเห็นเซเลสแล้วครับ
ค่ะ
เซเลสครับ
เห็นแล้วใช่ไหมข้าวคูณลาน คูณลานก็คือทำให้ยิ่งใหญ่ขึ้นทำให้พอกพูนขึ้น ปีพุทธศักราช 2562 ดิฉันเองพร้อมกับท่านผู้ว่าในช่วงนั้นท่านผู้ว่ามาแล้ว ก็จะมีงานภูไทยนานาชาตินะคะ เมื่อเสร็จภูไทยนานาชาติก็จะมาที่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ท่านรองพดุงค่ะ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นเดือนของความรักที่จะมอบสิ่งดีงามให้กับนักท่องเที่ยว
เมื่อครั้งก่อนสมัยก่อนที่เราไม่มีระบบชลประทาน เมื่อถึงเดือนมกรากุมภาเนี่ยเสร็จหน้านาและสู่ขวัญข้าว แล้วก็จะมีงานประเพณีงานบุญเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราชาวอีสานนะครับชาว
และในช่วงอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นงานกาชาดนะคะ ซึ่งจะเริ่มวันที่
ครับผม
26
ขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีด้วยนะครับ วันนี้ท่านไม่มาเฉยๆท่านมา ขออนุญาตท่านนายก ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการทำกิจกรรมวันนี้ครับ แล้วก็ทางท้องที่ครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันผู้ช่วยนะครับ มาเตรียมเชิญครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เดินทางมาเปิดงานบุญคูณลานนะคะประจำปี
ทาง นะครับผู้ถ่ายทอดครับ ฝั่งไหนก็
2568 อยู่ที่เทศบาลตำบลเหนือนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
รีบเข้ารับเลยครับผม มาครับพี่ตะกล้องมาหรือยังครับ
ซึ่งก็เป็นประเพณีโบราณนะคะที่สืบทอดกันมายาวนานหลายยุคหลายสมัยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นประเพณีที่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาเยี่ยมชมนะคะได้มาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่เราพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยที่ใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมนะคะประเพณีในท้องถิ่นเนี่ยมาเป็นเอกลักษณ์นะคะในการที่จะ ดึงดูดนะคะนักท่องเที่ยวจากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศให้มาท่องเที่ยวในท้องถิ่นนั้นๆ ก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ในระยะยาวนะคะ ซึ่ง
นี่คือภาพ
ก็เป็นถือว่าเป็นการนำเอาประเพณีวัฒนธรรมมาทำเป็นอีเวนต์มาทำเทศกาลนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แต่ละพื้นที่จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ